กำลังมีการเปิดให้ลงทะเบียนเกมมือถือที่น่าตื่นเต้น Zombie Killer GO กำลังมาในทางแล้ว อย่าพลาดโอกาสที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าบน Google Play Store ไทยตอนนี้เลย การรอคอยนี้คุณจะไม่ผิดหวัง เกมเซได้ประกาศเกมมือถือแนว Tower Defense ที่มีความคาดเดาไม่ได้และน่าตื่นเต้น ซึ่งจะนำคุณเข้าสู่โลกที่ล่มสลายและคุณคือความหวังสุดท้าย พร้อมที่จะเข้าสู่สนามรบแบบ Roguelike ที่ผสมผสานกับความมันของการป้องกันฐาน มาพร้อมกับการเสริมพลังแบบสุ่ม คลื่นศัตรูที่ไม่ซ้ำกัน และโอกาสในการปลดล็อกอัปเกรดที่จะทำให้คุณต้องใช้เหตุผลและความสามารถในการวางแผนและรอดชีวิต แต่ที่นี่ก็คือจุดที่มันจะกลายเป็นที่พิพากษาคุณไม่ได้ต่อสู้คนเดียว ชวนเพื่อนๆมาช่วยปกป้องฐานไปด้วยกัน การร่วมทีมกับเพื่อนๆจะเพิ่มความสนุกและความท้าทายในการเล่นเกมแน่นอน ต้นอ่อนโลกอนาคตหลังวันสิ้นโลกกำลังรอคุณ พบกับเหล่าพืชและสัตว์ที่ดัดแปลงพันธุกรรมและพร้อมที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมคุณ พร้อมที่จะทดสอบทักษะการวางแผนและรอดชีวิตในโลกแห่งความท้าทายแล้วหรือยัง อย่ารอช้า ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้เพื่อรับรางวัลพิเศษมากมาย และนี่คือสิ่งที่คนให้พลาด วิดีโอเกมการผสมผสานแนว Roguelike และ Tower Defense คุณจะได้สัมผัสความท้าทายที่สุดแสนมัน ส่องแสงแวววาวสุ่มอัปเกรดและศัตรู ทุกครั้งที่เล่นคุณจะได้พบกับความผจญภัยที่แตกต่างกัน จับมือร่วมทีมกับเพื่อน วางแผนและต่อสู้ไปพร้อมกัน ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาโลกอนาคตหลังวันสิ้นโลก พบกับความท้าทายในโลกที่แปลงรูป หอของขวัญรางวัลล่วงหน้า ลงทะเบียนก่อนใครก่อนเพื่อรับรางวัลพิเศษ ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้ อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นผู้แรกที่ได้สัมผัสกับเกมมือถือที่น่าตื่นเต้นนี้ ซึ่งจะเปิดให้เล่นในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า คุณพร้อมที่จะเป็นผู้รอดชีวิตในโลกแห่งความท้าทายแล้วหรือยัง เบเทอร์เจน บีทาเกน เป้าหมาย เอ็ม วี พี ในชีวิตจริง ทีโท เบเทอร์เอ็น